เทพจุฬารักษ์อัดปีกันมาเต็มที่อัดปีกันมาเต็มที่จุฬารักษ์จุฬารักษ์ไล่เบียดกันมาไล่เบียดกันมา1000แสงหนีพ้นไม่พ้นพ้นไม่พ้นพ้นไม่พ้นจุฬา1000แสง
จุฬา
พันแสง
นั่นก็คือเรือ1000แสงครับ เจอสุดยอดฝีพายดาวดังทั่วโลก
แต่เขาบอกว่าปีนี้
ปีนี้
30 ฝีพายวัดถลวง1000แสงก็บอกว่าเต็งครับไม่ใช่ตอด
ถูกต้อง
ไม่รู้สิ
แต่ยอดฝีพายดาวดังอีกหนึ่งลำอย่างสอทอขวัญไพตโพว่า
ถูกต้อง
คู่นี้ตั้งหน้าตั้งตารอมาตั้งแต่เช้า ระยะทางนั้นมันบอกไม่ได้ว่าใครเป็นใครไผเป็นไผ และทั้งสองลำให้ข้อตกลงกันว่าถ้าคู่นี้พายไม่มันหรือพายไม่สนุกค่าลากจูงทั้งสองลำถวายมจรครับ
โอ้โห ลูกศิษย์ กับอาจารย์จะฟันห้ามหันกันในเที่ยวนี้
ระยะทางบอกไม่ได้เพราะปวดหัวใจครับ350 เมตร
ถ้าอาจารย์หนีไม่พ้นลูกศิษย์แทงลายสองแน่ครับ มีทั้งเจ็บมีทั้งปวด
ศิษย์ไม่ได้คิดล้างครู
แต่ออก
มาแล้ว
เอาละเว้ยชิงชนะเลิศหมอจรหมอจรหมอจรปี66ต่างคนต่างพายต่างคนต่างบนต่างคนต่างเบียดถ้ามองตามสายตา1000แสงเหลื่อมล้ำละเว้ย1000แสงเหลื่อมล้ำละเว้ยว่ายังไงจุฬาลักษณ์ตัวเรือสู้ได้ไม่ได้ตัวเรือสู้ได้ไม่ได้อะไรก็เกิดขึ้นได้ขันจะหนักขันจะหน่วงแต่อย่างนี้แล้วก็เรือสจอดหนีละเว้ย
เอาแล้วครับดูสิว่าวันนี้หมอจรจะเกิดอะไรขึ้นเหมือนทั้งคู่บูประจันบานดูสิว่าล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเรือนี้จากจังหวัดพิจิตรวัดจากหอยเกลือสจอ่อนไม่ยอมสงวนทรัพย์ส่วนล่องน้ำน้ำเงินเรือดียักษ์เขียวอโยธยาสอยุงอบตจุฬาลักษณ์ผสมนินในน้ำเทพจุฬาลักษณ์วัดท่ากะลองดูสิว่า1000แสงพันแสงพันแสง1000แสงจะแรงสู้ได้หรือไม่ได้
ไม่รู้อะไรเกิดขึ้นแล้วครับระหว่าง1000แสงกับเทพจุฬารักษ์อัดปีกันมาเต็มที่อัดปีกันมาเต็มที่จุฬารักษ์จุฬารักษ์ไล่เบียดกันมาไล่เบียดกันมา1000แสงหนีพ้นไม่พ้นพ้นไม่พ้นพ้นไม่พ้นจุฬา1000แสง
จุฬา
พันแสง
จุฬา
พันแสง
จุฬา
พันแสงเฮ้ยเฮ้ย
เข้า เส้นชัยใครวะ
เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
ลิเกมา นั่งอยู่ต้องคนข้างๆก็ต้องกอด สอจอออดไม่ติดเก้าอี้ ดูสิเที่ยวนี้ลำไหน หรือว่าไอ้ยักษ์เขียว จะจับไข้ หรือว่า ยักษ์เขียวจะจับไข้ ดูสิลำไหน ลูนี้
ลำไหนวินา
ระยะออกตัวเขาบอกว่าเริ่มพายแรง ช่วงต้น1000แสงสุขสันต์ แต่ว่าเทพจุฬาลักษณ์ก็ไล่เทียบมาทัน เทพจุฬารักษ์ก็ไล่เทียบมาทัน
เป็นไง
แม่มันช่างสุขสันต์สูสี
สุนิดเดียวนิดเดียว
ที่นี่นั่นหนองนมจลอพิจิตร ลำไหน จะประชิด คว้าแชมป์ ลำไหนจะประชิดคว้าแชมป์ หรือปณีประนอมหรือฝั่งนูนจะนอมแนม หรือปณีประนอม หรือนอมแนม
หลวงพ่อเป็นไงไส้เกือบแตก
แบบนี้ใครจะแชมป์บ่งชี
ใค้รละเอิร์ธนากร
เที่ยวแรกใครจะแชมป์บ่งชี
เที่ยว้แรกใครจะกินก่อน
ใครไรหนู
ตัดสินเลยหนอ
อ่ะฮะ
เฮ้ย ใคร เอาอีกแล้วตะลบมาผีสิงพอลบสิงมึงอีกแล้ว
ไม่ใช่ จะลบมันลืมเนื้อ
ตัดสินเลยนะ
ว่าไงลูก
มันนึกเนื้ออยู่
จะไม่ได้นายแนงเอาตัดสินเลยนะเอาจะไม่ได้นายแนงเที่ยวนี้1000แสงโสกี
ฮะ โอ้ยนิดเดียวก็เป็นว่า
โอ้ยพันแสงแพ้ครับแม่
โอ้โห
1000แสงพาท่าให้กับเทพจุฬาลักษณ์ไปนิดเดียวครับ
นิ
ชัยเอ้ย
ดเดียวครับ
ชัยเห็นดอกไม้แดงๆไหมลูกชัย
แค่นั้นแหละ
แค่ดอกไม้แดงๆนะตี